จากการช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้มาดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางกันบ้างนะครับเขาท่วมมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับโดยเฉพาะจังหวัดอ่างทองผู้ชมได้รับผลกระทบในพื้นที่ สี่ อำเภอ สามสิบแปด ตำบลในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยานั้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐกันเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นในพื้นที่ตำบลจำปาหล่อแล้วก็ตำบลโผงเพงต่างยืนยันครับว่าทุกขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากแล้วก็รวดเร็วครับช่วยลดภาระช่วงขาดรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยครับผู้ประสบอุทกภัยระลอกแรกในตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองอ่างทองและรวมไปถึงที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกต่างได้รับเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังคาเรือนละ เก้าพัน บาทเรียบร้อยแล้วทุกคนนั้นยืนยันนะครับเสียงตรงกันเลยบอกว่าขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากครับทั้งยังได้รับเงินรวดเร็วเพียงพอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนระหว่างประสบภัยได้จริง นางสาวพะเยาอ่องละออครับอายุ หกสิบห้า ปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่ หก ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองเล่าให้ฟังบอกว่าได้รับเงินเยียวยา เก้าพัน บาทเรียบร้อยแล้วครับท่วมได้ไม่นานก็ได้รับเงินเยียวยาอย่างรวดเร็วทำให้รู้สึกมีกำลังใจอย่างมากและนำเงินไปใช้ดำรงชีวิตอีก สาม เดือนรวมไปถึงใช้ฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านด้วยครับ
ได้เรียบร้อยท่วมได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่ก็มาเยียวยาแล้วค่ะ
อ้อ ค่ะ
ก็ได้เงินตัวนั้นนะกินอยู่กันมาสามเดือนนะคะ ตรงเนี้ย
อืม
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดได้สามเดือน เร็วค่ะ
อืม เร็วกว่า
ก็ตอนนั้นตอนนั้นนะเขาไม่คิดว่ามันจะท่วมมากมายไงทีนี้ก็คิดว่าตรงเนี้ยมันจะท่วมประมาณนี้แต่วิเศษอะไรเนี่ยก็ท่วมแต่เขาเยียวยาพร้อมกันหมดเลย เราก็พลอยกับเขาแล้วขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเที่ยวนี้ถึงได้ขึ้นเยอะเลย
ค่ะ อืม ขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ กว่าจะรับเงินโอนมา
ไม่ไม่ยุ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาเอาหมายเลขบัญชีไป พอนี้กำนันก็บอกว่าเดี๋ยวเงินจะเข้าแล้วนะ ก็พอตีตีสองมั้ง เงินเข้ากลางคืนแล้วพอใช่โอ้ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าถ้าเรา เราเหมือนเราเนี่ยไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่แล้วของซื้อเนี่ยแต่ละอย่างมันก็แพงอ่ะมันแพง ของมันแพงด้วย ก็ยังดียังดีนะคะ ที่ถ้าได้เงินเยียวยานี่มา เราก็ยังมาบูรณะบ้านเรามาซ่อมแซมบ้าน ก็ ก็จิตใจมันก็ดีอ่ะ โอ้ถ้าปักตังในกระเป๋าบางคนไม่มีก็ ก็ต้องซ่อมไม่ซ่อมก็อยู่ไม่ได้บ้านอ่ะ
ขณะที่บ้านของชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกครับตรงนี้เป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักก็ได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน บาทครบถ้วนแล้วเช่นกันครับไม่ตกหล่นแม้แต่รายเดียวนะครับบางรายเป็นผู้สูงอายุก็ได้รับเงินแล้วนะครับอย่างนางสาวเฉลียวอิ่มประยูนท่านนี้อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีครับเป็นชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกเล่าให้ฟังเหมือนกันครับว่าได้รับเงินเยียวยาผ่านทางพร้อมเพย์ธนาคารกรุงไทยอย่างรวดเร็วถูกใจมากๆครับเพราะช่วงที่น้ำท่วมนั้นขาดรายได้มีความเครียดขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากทางผู้ใหญ่บ้านทางกำนันนี่เขาช่วยอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีครับทำให้ทุกอย่างเลย ทางด้านนางสาวสมจิตเลิกดีอายุ หกสิบเก้า ปีครับยืนยันนะครับว่าเงินที่ได้นั้นเพียงพอต่อการยังชีพช่วงที่ประสบอุทกภัยก็ให้หลานไปอัปเดตสมุดบัญชีธนาคารก็ได้รับเงินเรียบร้อยดีครับเช่นเดียวกับนางสมศรีพลแสนครับอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีที่แม้จะมีรายได้ในช่วงน้ำท่วมแต่ก็ได้เงินนะครับช่วยเหลือเยียวยามาบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นต้องทานอาหารนอกบ้านรวมไปถึงการประกอบอาหารต่างๆก็ต้องทำนอกบ้านนะครับบางอย่างทำไม่ได้ก็ต้องไปหาซื้อมาตอนนี้มีกำลังใจมากครับไม่ได้รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งทุกภาคส่วนทั้งในระดับพื้นที่แล้วก็รัฐบาลดูแลผู้ประสบภัยเป็นอย่างดีไปฟังเสียงชาวบ้านกันครับ
ธนาคารกรุงไทยค่ะ
อ๋อ
พร้อมเพย์ค่ะ
พร้อมเพย์ได้ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อืมไม่ยาก
ค่ะ
อืมเร็วไหมคะถือว่าที่เราได้รับเงินโอน
ถือว่าถือว่าเร็วเลยค่ะถูก
อืม
ถูกใจเลยล่ะค่ะ
ราคาดี
<laughs> ก็ดีคือได้ไวเราก็ต้องมีภาระนู่นนี่ทำกินไม่ได้นะคะธรรมดาอยู่เราก็ยังทำนู่นทำนี่มีผักมีหญ้ามีอะไรได้จ้ะตอนนี้ตอนนี้มันก็เหมือนขาดรายได้อะ
ค่ะ อื
อยู่จนเครียดอะ
ม อืม
แต่ บ้าน ป้าเนี่ยดีอย่างเดียว ผู้ใหญ่ป้าดีมาก
อืม
เช้ามาเย็นมาเช้ามาเย็นมาผ่านไปนะ
ไหมคะถ้าเราเราได้เพิ่มจากเก้าพันบาทมาอีก
ก็ดีนะคะเพราะว่าเราก็ขาดรายได้ทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าธรรมดาแรงๆไม่มีน้ำท่วมเราก็ยังหาโน่นนี่อะไรต่ออะไร
อืมลงชื่อนู่นนี่นั่น
ก็ก็ไม่ยุ่งยากผู้ใหญ่จัดการให้เรียบร้อยเลยค่ะเออผู้ใหญ่ก็ว่าไม่รู้อะไรป้าเซ็นชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผมทำนี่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 เสร็จแล้วก็ป้าเซ็นชื่ออย่างเดียว
จัดการให้หมดเลย
เพราะว่าเราก็แก่แล้วก็ตาไม่ดีเขียนก็ไม่เป็นถูกต้องอะไรลูกถ้าผู้ใหญ่ดำเนินการให้
ได้ค่ะ
ได้แล้วเรียบร้อยอืมถือว่าได้เร็วไหมคะคุณพี่
จ้ะ เร็วค่ะ
อืมสะดวกไหมคะกว่าจะได้เงิน
สะดวกค่ะ
แล้วเงินเข้านี่เราเราตามยังไงว่าเงินเข้าแล้ว
ก็ก็ก็ให้ให้หลานนะไป ไปนั่นที่ธนาคารเนี่ย
ออกไปดูให้ใช่ไหมคะ
จะเอาสมุดไปอัพก็เนี่ยเราเราก็เอาไว้มา อาชีพกินที่บ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะพอพอพอไหม
พอค่ะ
ตรงนี้มาช่วยมาเสริมก็ก็ดีดีมากค่ะคือว่าอย่างน้อยเราก็ไม่เป็นหนี้คือว่าถ้าเราไม่มีเราก็ต้องหยิบยืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ว่ามันเราไม่มีทุน ไว้กินนะคะพอดีตรงนี้มามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบว่าสะดวกต่อการที่ จะไปไหนมาไหนหรือว่าจะกินจะอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้ว ทางแถวช่วงนี้ก็แบบมีคนใจดีเขาก็เอาของบริจาคมั่งอะไรมั่ง
ด้วยค่ะ
ค่ะ
เงินเยียวยา
อ๋อไม่ค่ะดีค่ะเพราะว่าที่ดีอย่างหนึ่งคือ ตรงที่ว่าอ่ามันเอาเข้าพร้อมเพย์ไงคะไม่เหมือนที่ว่าที่ไปลุมกันตาม ธนาคารอย่างเงี้ยบางคนก็ต้องขาดงานไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปลุมกันต่อคิวกันแบบนานอ่ะมันวุ่นวายและธนาคารเขาก็ไม่มีพื้นที่พอที่จะรับประชาชนมาก
อืม
มาคืออย่างนี้ก็คือโอนเลยก็คือแบบว่าเรารู้แล้วบ้านหลังนี้คือน้ำท่วมน้ำท่วมแน่นะน้ำท่วมแน่นะ
อืม
ก็โอนเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีมากค่ะ
อืม
แล้วพอดีก็เกี่ยวกับว่าพอเงินเยียวยาเข้ามาด้วยมันก็ ทำให้คนแบบมีกำลังใจขึ้นนิดนึง ของเราก็ได้รับประทานแบบพูดง่ายๆว่าได้ของฟรีของแจก เงินเราก็มีติดตัวไว้อะไรประมาณเนี้ยเผื่อเกิดอะไร
รู้สึกไม่ได้ถูกทอดทิ้งแล้ว
ใช่ใช่เหมือนว่าเขาดูแลเราเราดีอะ ให้ความอบอุ่นกับเราว่าแบบไม่ทิ้งเราคือว่า เรายังมีคนคอยแบบว่า support เราอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ท้องถิ่นเข้มแข็งชาวบ้านก็ยิ้มได้นะคะต่อให้ต้องเผชิญกับความยากลำบากนะคะนี่อาจจะเป็นโมเดลการช่วยเหลือกับอีกหลายๆท้องถิ่นก็ได้นะคะในการที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้สะดวกแล้วก็ง่ายต่อพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนนะคะ
ครับ